ตำรวจท่องเที่ยวระยองลุยตรวจสารเสพติดคนขับเรือ รถโดยสารรับส่งนักท่องเที่ยวข้ามฟากเกาะเสม็ด มุ่งสร้างความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยว และสร้างความเชื่อมั่นการท่องเที่ยวระยอง วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ที่บริเวณอาคารท่าเทียบเรือ และศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเทศบาลตำบลบ้านเพ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง พันตำรวจตรีอนาวินเฟื่องอารมณ์ สารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยว ห้า กองกำกับการ สอง กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว หนึ่ง ได้นำเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยว บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจหาสารเสพติดคนขับเรือ และคนขับรถโดยสารรับส่งนักท่องเที่ยวข้ามฟากเกาะเสม็ด โดยได้สุ่มตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะ ทั้งนี้เป็นมาตรการสร้างความปลอดภัยในชีวิตของนักท่องเที่ยว และเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยวด้วย พันตำรวจตรีอนาวินเฟื่องอารมณ์ เปิดเผยว่า รัฐบาลมีนโยบายให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัย ทั้ง Hospitality และ Safety เพื่อให้นักท่องเที่ยวเชื่อมั่นว่าเมืองไทยปลอดภัย และมีมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยในการดูแลนักท่องเที่ยว เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดี ส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศ สถานีตำรวจท่องเที่ยว ห้า กองกำกับการ สอง กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว หนึ่ง จึงปฏิบัติการเชิงรุก บูรณาการการทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สุ่มตรวจหาสารเสพติดคนขับรถโดยสารสาธารณะ และคนขับเรือ ซึ่งเป็นการคิกออฟในแหล่งท่องเที่ยวพร้อมกันทั่วประเทศ ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยว และความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยวของประเทศด้วย สำหรับตำรวจท่องเที่ยวระยองที่ผ่านมาได้มีการสุ่มตรวจอยู่เป็นประจำ และครั้งนี้ก็ได้มีการสุ่มตรวจตามนโยบายของรัฐบาลและตำรวจท่องเที่ยว พร้อมกับมีการทำประวัติของคนขับรถและเรือไว้ด้วย โดยจะมีการเรียกมาสุ่มตรวจทุกๆ สองสัปดาห์ต่อไป
วันนี้เราได้มีภารกิจนะครับสุ่มตรวจ สารเสพติดนะครับของ บุคคลที่อยู่ในวงจรของนักท่องเที่ยวนะครับเรื่องของบุคคลที่ เป็นคนขับเรือนะครับเป็นเด็กเรือนะครับแล้วก็รวมถึงรถบัสนะครับรถโดยสารประจำทางที่นักท่องเที่ยวได้ใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งเลยคือ มันเป็นการตรวจสอบความปลอดภัยนะครับให้กับประชาชน รวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยนะครับว่า บุคคลที่เขาได้ฝากชีวิตไว้ บนเรือบนรถ เราจะฝากชีวิตกับเขาไว้ได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเป็นเป็นนโยบายของรัฐบาลร่วมกันกับนโยบายของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับและก็ปปสนะครับที่ได้จะมีการสุ่มตรวจสารเสพติดนะครับ ในของวันนี้ กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเราได้มีการสุ่มตรวจสารเสพติด ทั่วประเทศนะครับ โดยผู้บัญชาได้สั่งการให้สถานีตำรวจท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยนะครับได้มีการตรวจสารเสพติดในวันนี้ครับ